สบายดีตอนเช้าๆเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ ต่อจากเมื่อวานนี้เฮาใส่หม้องไว้เดี๋ยวมื้อนี้สิไปยามหม้อง ไปเบิ่งกัน ว่ามันสิได้หรือบ่ได้ ใส่ไว้แต่วานนี่ มายามหม้องนี่เฮาก็มาอยู่3คน นี่ก็เป็นทั้งหัวหน้าทีมเพิ่น
สบายดี
นี่ก็เป็น พ่อบ้านวัน ให้เป็นพ่อบ้านเลย พ่อบ้านดองไป หาเห็ดบ่
โตะดาเนี่ย
ว้าว
โอ้ได้3-4 โตแล้ว
ถึกละถึกละ มีของกินแล้วมันเนี่ย
ห้องบ่
ป้าผม ป้าลง ป้าดึง
ปลาดึง
ป้านั่นแนบลงไปก็เห็นมันใส่
แม่นเลย น้ำนี่เลิกท่วมหัวลายอยู่ แต่ว่าแนมเห็นปลาได้
มันใส่
ปลาฟ้าได้ดึงลงนี่ได้มองนี่ได้
จะกับพาถือว่าจักสั
ของมันกินได้มันกินปลานี่ นี่มันกินปลานี่ขาดเคิงเลยนี่ นี่ปลาอัน ปลาฟ้ากินมัน
ได้ได้ได้ มันคล้องไหม
เออปลาใหญ่ดึงลงเด้
อันนั้นจนขาดนั่น
ปลาใหญ่ดึงลงแล้วมัน
ปลาตัวนั้นจนขาด
มันกัดปลานี่
ดูนะ อ้าวสงสัยอีกแล้วผมว่าเอ้ย
เอาอีกละ
ของอีละ
บ่
เออ
สงสัยถือปลาลาย มันหนัก เบิ่งเลย
โอ้ถืออีหลีได้ผูกเป็นพ่วงเลยอยู่หันนะ
อ้าวนั่นแล้วยังวะ
โอ้คักเลยสื่อมองดังนี่60,000คุ้มเลย
พันคุ้มเลยนะ
<laughs> โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวน่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มีแต่ตัวใหญ่เลยอยู่กลางวังนี่
โอ้ยกลุ่มใจเลยทุกคนเลย สิกินมัดอยู่บ้านนี่ฮะ
<laughs>
ตายตายตายกันเป็นอะไรเสีย
ถือเป็นพวงเป็นพวงเลยเนาะ
โอ้ถูก
ปลาย่างตัวน่ะปลาดุกบ่
ลุกลุก
โอ้ปลาดุกก็ถือ
ปลาแห่งลาย
ปลาตัวสะออน
โอ้
ตัวใหญ่ครับ
โอ้ปลาดุกสิรุดได้ฮะบ่รุดดอกเนาะมาคางเงียงมันเนาะ โอ้คักเลย
ปวดแขนเลยทุกคนเลย นักแล้ว
นักยัง
นักปลา
อย่าว่านักกันมอง
นักปลาทุกคนนะ
ปลาตัวคักคักมื้อนี้ ยามมองมื้อนี้โอเคเลยนะมองใส่ซองดาง
มองท่านผู้แห้งจมแขก สงสัย
มองนะมันจมอยู่แล้ว <laughs> บ่แม่นจมย้อนถึกปลาดอก
บ่มันนักได้เนี่ย เพิ่งก็หูรถเนี่ย
ยังโคโลนะ
ไม่
<laughs>
เรื่องโลอยู่ตายเลย
อย่าว่าป้าได้โคโลอยู่วู้
คือเก่า
คือเก่าละ <laughs>
พระนั่นก็ถือ
ไปยัง
โอ้เดี๋ยว
ฟ้าวเอาก่อนได้ตัวใหญ่ได้ รุดแต่มองได้
ชึบประตูเนาะ
ว่าแล้ว
แค่นี้เลย แค่นี้วะ
อ่ะเอามองสวมเขาเลย
อุ้ย
แหม
มองโซมแล้วก็ชอบโซม
โอ้ตายตาย
กินอยู่ติดนะ
ปลดออกก่อนปลดขี้เหงื่อก่อน
ห้อยก็ห้อยมินมิน ห้อยมิน
คือว่าปลดปลาเลยบ่
โอ้ปลา ปลาคอ ปลาคอวันนี้ก็มีเนาะ
ก็ปลดก็ได้เพื่อ
ตัวดำๆ
โอ้คักเลยเหมือนนี่แจมเลย ทำจะกินนี่
เดี๋ยวไปยามอีกอันหนึ่งอันนี้หัวหน้าทีมเพิ่นใส่ เดี๋ยวไปยามไป
มองใส่มองใหญ่จะขาด
อันนี้แล้วทุกคนอันนี้แล้ว
เหยื่ออันเนี้ย อ๋อมาถือ ชูนโตโลบัดนี้
นี่ก็มองที่เพิ่นใส่ไว้เมื่อวานนี่คือกันแล้วก็เดี๋ยวมายามเบิ่งแต่ว่ามองนี่มันจะเป็นมอง
มองน้อย
น้อย
ปลามันมีแต่ปลาใหญ่มันก็บ่ถือ มันบ่มีปลาน้อย
มีแต่ปลาขับคลองเนาะ
เดี๋ยวถือแล้ว
ตัวหนึงเลยปลาซิวหัวขาดพร้อมเน่าละ
อ้าวโอ้ย
มัน
สัมปยาว
ปิดไก่อันตัว
ถือปกคอใหญ่
บ่ได้ทุกคน เบิ่งแล้วบ่ได้ เพราะว่า <laughs> ยังสิ่งแปลกๆ งูบ่ อะไรบ่
งูเหรอ
เพิ่นว่าถืองู
งูเหรอ
ยังกันนะฮะ
งูเตย
งูถืองู
โอ้
ถือแน่บ่อยากให้ถือ
ตายแล้วบ่นะฮะ
ตายละ
ใครอยู่
ปลากระทืออยู่
ปลากะ2-3 โต ปิ่งหนึ่ง
อาญะเนาะเขาว่าอาญะ
อะไรเนี่ย
อันเนี้ย2 โต
จากยามมองดังนี่แล้วเฮาก็กลับบัดนี้กลับที่พักแล้วก็ เดี๋ยวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็เดี๋ยวสิไปพวก ไปอยู่วางไม้บัดนี้ฮะมื้อนี้ฮะ ยัง โอ้
ไอ้บด
เฮ็ดบดเนาะ
รอพี่
นี่ก็ทั้งบ่บ้านเพิ่นได้ไปเอาเฮ็ดมาป๊าโธ่
ไก่
พอดีกระสอบหนึ่ง
แต่ก็ธนาที่ซื้อมาอีก
พอดีกระสอบหนึ่งพอดี พอบ้านเอาเฮ็ดมาน่ะ
โอ้
ป้าก็ได้มื้อนี้เฮ็ดก็ได้
เพราะว่า
คุ้มแล้วล่ะ
เขาต้องไปปิ้งไว้นะ มา ปิ้งไว้ เขาวันนี้เมนูนี่คือปลาพร้อมเห็ดพร้อมนี่ ยังอีกเครื่องซอสไหม เนื้อสันนี่อ้อบ่เนี่ย
เคยเห็นอยู่นี่หลาย
เดี๋ยว เอาตรงนี้เอาก่อน ห้อยนี่
ลึกเลยเนาะ ทึกจะเจอเลยเนาะ
ป้าแบบ
นี่ก็ปลา
มองดักนี่ท่านปลดนะ แต่ถือบัวลาย
ลายโตอยู่
อันนี้ยังปลาดุกอีกท่านปลดนี่
ได้ป่ะ ได้ป่ะได้ป่ะ
นี่ก็ มีปิ่งหนูนำมื้อนี้ ปิ่งหนูปิ่งนก อัน เพิ่นไปการขึ้นนี่
ทั้งเห็ดพร้อม ทั้งป่าพร้อมโอ้ย โซโซซาซา
มากินก็เอาแล้ว
ฮะ
ไม่มีอะไรเลยมีแต่ข้าวสารติดตัว
พอชุบปิ้งนึงพอได้มากินก็เอาแล้วใช่ไหม
เออ ก็เลยสองปิ้งนะของกินห้องเราร่างกายไปแล้ว
เออมันหลายอยู่แล้ว
ไปตอนนั้นไป นะ ไปแกงเฮ็ดเท่ากะ
นั่นแหละ
หัวกัดเบิดละหวยนะ
ชื่อแล้วอันนั้นนะ อันนี้คือสิมันค่อยผู้เดียวกินเลยเนาะ
พี่แม่นอะไร
เออ คือสิแมน
หลายคนกินไม่บ่
อืม
นะ
ปิ่งปลา
อันนี้เอาฮะเนอนี่
ปล่อยปลา แกงเห็ด อาหารครบห้าหมู่
บอมันกว่าอันห้าหมู่ได้นี่มันหกหมู่แล้วนี่
แตงอีก
มาทุกคนกินข้าวนำกันก่อนแล้วก็เดี๋ยว จากกินข้าวแล้วแล้วก็สิได้ย้ายไปอีกบ่อนหนึ่ง ย้ายไปอยู่บ่อนใหม่แม่นนี่ฮะ ฮะกินข้าวนำกันเด้อ แล้วเราก็ได้มา ถึงที่ใหม่เลย
มองนี่มันมีผมอยู่ได้คลองได้
วางที่อยู่
เอาวันนี้เช้าในแดดจ้าเลย
เออ พระนั้นมีได้บ่ พระมีได้บ่พระนะ
นอนได้ป่ะนะ
ได้ป่ามาไปบ่
ได้ไปอยู่พระนั้นเลย
บ้านซ้ำเล้งไว้แต่เซ่หุ่น
อยู่นี่นั่นได้
ตลอดอยู่นี่นะ
ฮะ
ห้องนี้เลยป่านะ
เออ
ตลอด
ซื้อมองนี้เลยสั่งไว้เรียบร้อย
โอ้
มองนั้นนะซื้อได้ มองนั้นได้มองนั้นนะ
เฮาก็ได้มาถึงสถานที่อยู่ใหม่แล้ว ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนแล้วก็ ฝากคลิปต่อไปเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้เตรียม ที่พักแล้วก็อาบน้ำอาบในแล้วเตรียม บ่อนอยู่บ่อนนอนหยังนะ เอาคลิปหน้าพบกันใหม่